สวัสดีครับผมก๊อฟครับต้อนรับ Volk caravelle นะครับวันนี้เราจะมาติดตั้งในส่วนของจอ Android นะครับ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในครับสักครู่เดียวสวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Volk caravelle เป็นที่เรียบร้อยครับกับจอ Android ขนาด เก้า นิ้วครับ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับคุณภาพจอ QLED ครับ Google Maps ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ YouTube ครับมีทุกคอนเทนต์ครับ ครับ สามารถนะครับแบ่งได้สองหน้าจอครับ ระบบ split screen นะครับ ฝั่งหนึ่ง YouTube นะครับฝั่งหนึ่ง Google Map นะครับ นะพิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้นะครับสามารถ Dual Zone ได้นะครับ นะครับรถตู้นะครับ รถตู้ขนาดใหญ่นะครับด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นจอตั้งหรือจะเป็นจอเพดานนะครับสามารถแบ่งได้ครับเป็น Dual Zone นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ YouTube ครับ
คุณพี่คนนี้ไม่แค่ไม่เฟิร์คนนี้ก็กลัว เนี่ยแบงค์พันรัวรัวที่ตัว
Dual Zone ครับ หน้า Google Map ครับ
ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์
ด้านหลังครับ
ทำ
YouTube ครับ
บันทึกวิดีโอ มาเรเข้ามามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่วงการรถยนต์มีติ๊กตาผู้คนมากมาย
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับเป็นน้องกันเป็นหา ก็หาตาพวกพวกผู้ชาย เป็นคริตี้ไม่ได้ขายตัวนะพี่ก็ต้องออกตัวเพราะอาชีพคุณนะพี่คุณ
โอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนต่อไปครับ โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันทีวีออนไลน์นะครับ YouTube นะครับ Netflix นะครับ นะครับโหลดแอปเพิ่มนะครับเรียกว่า Google Play Store นะครับ นี่ครับ แต่ไม่พอนะครับยังรองรับนะครับ Apple CarPlay ด้วยครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้ครับผมก๊อฟนะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับ Volk caravelle ของพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเราก็มีบริการล้างสีดูดฝุ่นก่อนส่งมอบพี่ทัศน์ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ